Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow ครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Bluearchive นะครับผม ในคลิปนี้นะครับ ผมจะพาไปดูตัวละคร Limited นะครับ ว่ามีตัวอะไรบ้าง แล้วก็สกิลของเขาเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับผม จะน่าใช้มากน้อยสักแค่ไหน ไปดูกันได้เลยฮะ ตัวแรกครับ อะซึสะในชุดว่ายน้ำเป็นตัวละครสีฟ้าประเภทเกราะแดงนะครับ ulti ใช้ cost 5โจมตีเดี่ยวและสร้างความเสียหาย 651 ถึง 847%ครับ และยังสร้างความเสียหายด้วยความเย็นอย่างต่อเนื่อง 406 ถึง 650%เป็นระยะเวลา 20 วินาทีครับ ทักษะปกติฮะ ทุกๆ 35 วินาที เพิ่ม Critical Damage 21 ถึง 40%ระยะเวลา 30 วินาที สกิลติดตัวครับ เพิ่มพลังโจมตี 14 ถึง 26.6%และทักษะรองครับ เมื่อโจมตีแบบปกตินะครับ มีโอกาสถึง 30%ที่จะลดพลังป้องกันของเป้าหมาย 8 ถึง 15.3%ระยะเวลา 13 วินาที สกิลนี้นะครับ มี cooldown 5 วินาทีฮะสำหรับตัวนี้นะครับ ผมมีความเห็นว่าควรสุ่มเป็นอย่างยิ่งเลยครับ มันก็ยังคงเป็นอะซึสะในร่างปกติอยู่นะครับ ด้วยความสามารถลด def บอสได้ ซึ่งเหมาะแก่การฆ่าบอสโดยตรงเลยนะครับ โดยเฉพาะบอสสีฟ้าเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ และสำหรับตัวละครสีฟ้าแล้วนะฮะ ตัวเนี้ยโจมตีเดี่ยวแรงที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับ ตัวต่อมาครับมาชิโร่ชุดว่ายน้ำเป็นตัวละครสีฟ้านะครับ ประเภทเกราะแดงอยู่ในส่วนของ special นะครับ ulti ใช้ cost 4ลดอัตราการหลบหลีกศัตรูเดี่ยว 30.1 ถึง 39.1%ระยะเวลา 30 วินาทีครับ จากนั้นเนี่ยจะสร้างความเสียหาย 640 ถึง 1,025%แก่ศัตรูตัวนั้นๆ ทักษะปกติฮะ ทุกๆ 30 วินาที เพิ่มความเสียหาย critical ให้กับฝั่งเราที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับ 18.9 ถึง 36%ระยะเวลา 20 วินาที สกิลติดตัวฮะ เพิ่มพลังโจมตี 14 ถึง 26.6%และทักษะรองครับ เพิ่มความแม่นยำให้กับฝั่งเราทั้งหมดเลยนะฮะ 9.1 ถึง 17.3%ซึ่งตัวนี้ขอบอกก่อนเลยว่าสกิลรวมๆของเขาอ่ะมันเอื้อมาเพื่อสาย PVP โดยเฉพาะเลยนะครับ ใครที่เป็นสายนี้อยู่แล้ว แนะนำให้สุ่มหานะครับ โหดเลยนะครับ โดยเฉพาะ PVP เพราะว่า ulti ของเจ้ามาชิโร่นั้นนะครับ ถ้าอัพไปเรื่อยๆเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะฆ่าซึบากิได้ในนัดเดียวเลยนะครับ เพราะว่า ulti ของเขาเนี่ยลดความสามารถในการหลบศัตรูก่อนยิงด้วยนะครับ ซึ่งโอกาสหลบนั้นน้อยมากเลยนะครับ และสำหรับ PVP นั้นนะครับ มาเพื่อแก้ทางซึบากิโดยเฉพาะเลยนะฮะ ส่วนใน raid บอสฟ้านั้นน่ะถือว่าใช้ได้ดีครับ ถ้าเกิดตัวไม่พอนะ บางคนอาจจะยัดแท้งไปเยอะไปต้านบอส แล้วก็ใช้ ulti ของเจ้ามาชิโร่เนี่ยยิงทำ damage ต่อไปเรื่อยก็ได้นะครับ ใช้ได้หลายกรณีมากๆสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ตัวต่อมาครับฮินะชุดว่ายน้ำเป็นตัวละครแดงประเภทเกราะเหลืองครับ ulti ใช้ cost 3ถือว่าใช้น้อยมากเลยนะ สร้างความเสียหาย 232 ถึง 441% ครับโดยจะโจมตีเป็นรูปแบบพัดหรือรูปแบบกระจายนั่นเองนะครับสามารถสร้างความเสียหายได้ถึง 5 ศัตรูด้วยกันนะครับทักษะปกตินั้นนะครับทุกๆ 20 วินาทีเนี่ยจะสร้างความเสียหาย 141 ถึง 226% ครับให้กับศัตรูเดียวนะและ stun ด้วยระยะเวลา 1.6 ถึง 2 วินาทีครับ skill ติดตัวฮะเพิ่ม Critical Damage 14 ถึง 26.6% และทักษะรองครับเมื่อใช้ ulti แล้วเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตี 8.7 ถึง 16.5% ซ้อนได้สูงสุด 5 ครั้งด้วยกันนะครับ ulti ของเจ้าตัวนี้นะครับมันจะต่างจากฮินะในชุดแบบปกตินะครับมีรัศมีกว้างขึ้นแต่สั้นลงนะครับมันจะคล้ายๆกับโนโนมิเลยนะครับ damage ลดน้อยลงเหมาะกับการกวาดศัตรูมากๆเลยนะครับซึ่งใช้ดีมากๆสำหรับการลงด่านหรือ PVE นั่นเองนะครับตัวในเรื่องของ raid boss นะครับก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันนะครับยิ่งถ้าเกิดเราไปเจอ raid boss ที่แบบเรียกลูกสมุนออกมาเรื่อยๆนะครับเราก็อาจจะใช้ตัวนี้เนี่ยลงไปด้วยก็ได้นะครับซึ่งตัวละครสีแดงที่ยิงกวาดได้แบบเนี้ยตอนนี้มันมีแค่ฮินะ2เวอร์ชันเท่านั้นนะครับก็คือร่างปกติกับชุดว่ายน้ำเนาะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสุ่มเลยนะครับสำหรับในด้านของ PVP นั้นนะครับก็เก่งนะเพราะว่ารัศมีเนี่ยกว้างมากนะครับถ้าอัพจนเต็มทุกอย่างแล้วนะครับบวกกับดวงด้วยถ้าเกิดดวงดีเนี่ยเปิดเกมมาแล้วแล้วฮินะสามารถใช้ ulti ได้เลยเนี่ยสามารถกวาดฝั่งศัตรูได้เลยนะครับเจ้าตัวนี้ตัวต่อมาครับอิโอริชุดว่ายน้ำเป็นตัวละครแดงเกาะฟ้านะครับ ulti ใช้คอส4สร้างความเสียหาย 463 ถึง 880% โดยจะสร้างความเสียหายเนี่ยเป็นพื้นที่วงกลมนะครับทักษะปกติครับทุกๆ 25 วินาทีสร้างความเสียหาย 186 ถึง 297% โดยจะโจมตีศัตรูเดี่ยวนะครับและนอกจากนี้ครับยังสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่อง 51 ถึง 66.3% เป็นระยะเวลา 20 วินาทีครับ skill ติดตัวฮะเพิ่มพลังโจมตี 14 ถึง 26.6% และทักษะรองครับเมื่อโจมตีแบบปกติเนี่ยมีโอกาส 25% ที่จะสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่องนะครับ 34.1 ถึง 64.8% เป็นระยะเวลา 20 วินาที skill นี้นะครับมี cooldown 10 วินาทีฮะซึ่งตัวนี้นะครับ ulti ของเขาเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายเป็นรูปแบบวงกลมเนาะแต่วงกลมนั้นน่ะมันสั้นมากนะครับส่วนในเรื่องของความเก่งนั้นน่ะผมให้เป็นรองอาซุสะนะครับเพราะว่าตัวละครสีแดงสายโจมตีเดี่ยวนะครับจริงๆเนี่ยตอนนี้มีแค่อาซุสะกับอิโอริเท่านั้นนะครับก็จัดว่าโหดเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ในสาย damage เดี่ยวนะครับตัวต่อมาครับเนรุบันนี่นะครับตัวละครสีแดงประเภทเกาะเหลือง ulti ใช้คอส4ครับย้ายไปที่ไหนก็ได้นะครับและก็ยังติดตั้งโล่ได้ด้วยซึ่งมี HP เท่ากับ 276 ถึง 401% เป็นระยะเวลา 20 วินาทีครับและสร้างความเสียหาย 366 ถึง 531%โดยจะโจมตีเป็นรูปแบบวงกลมนะครับ และยังยั่วยุศัตรูได้ด้วยนะครับ ในรัศมีของ skill นะครับ เป็นระยะเวลา 0 ถึง 3 วินาทีครับ ทักษะปกติฮะ ทุกๆ 30 วินาที จะเพิ่มอัตราการหลบหลีก 22.1 ถึง 41.9% เป็นระยะเวลา 23 วินาทีครับ skill ติดตัวครับ เพิ่ม Critical Damage 14 ถึง 26.6%และทักษะรองครับ เมื่อโจมตีแบบปกตินะครับ จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 3.2 ถึง 6.2%แก่ศัตรูที่มีขนาดกลางนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็ถือว่าดีนะ เพราะว่ามี ulti ที่สามารถ warp ไปที่ไหนก็ได้เนาะแล้วก็ยิงเป็นวงกลม แถมยังกาง barrier ให้กับตัวเองได้ด้วย ซึ่งถ้าเทียบกับเนรุแบบปกติเนี่ยถือว่าอัปเกรดมาเยอะนะ เพราะว่า ulti ของเขาเนี่ยมันกาง barrier ได้ด้วย แต่หลักๆแล้วนะครับ คนใช้ตัวเนี้ยเป็นตัวล่อเป้านะครับ เพราะว่า ulti เนี่ยสามารถกระโดดไปกลางวงศัตรูได้เลย ซึ่งมันเก่งกับ raid boss สีแดงนะครับ อาจจะใช้วิ่งไปรับ damage แทนเพื่อนก็ได้นะครับ ในเรื่องของ PVP นั้นนะครับ ผมว่าใช้ตัวอื่นจะดีกว่านะครับ และตัวสุดท้ายฮะคารินบันนี่ ตัวละครสีฟ้าประเภทเกราะเหลืองนะครับ ulti ใช้ cost 7 สร้างความเสียหาย 325 ถึง 521%โดยจะโจมตีศัตรูเนี่ยเป็นรูปแบบทรงกรวยนะครับ หรือแบบกระจายนั่นเองนะ และยังเจาะเกราะได้ด้วย 32 ถึง 48%ครับ ทักษะปกติทุกๆ 25 วินาทีเนี่ยจะสร้าง damage 111 ถึง 192%ให้กับศัตรูที่อยู่ในรัศมีของ skill นะครับ โดย skill นี้นะฮะเจาะเกราะอีกแล้วนะครับ 20 ถึง 32%นะฮะ skill ติดตัวเพิ่มพลังโจมตี 14 ถึง 26.6%และทักษะรองครับ เมื่อเปิดใช้ ulti แล้วเนี่ยจะเพิ่มอัตรา critical 12.9 ถึง 24.5%เป็นระยะเวลา 40 วินาทีครับ ตัวนี้นะครับขอบอกก่อนเลยว่า ulti เนี่ยระยะกว้างมากเลยนะครับ แล้วก็รุนแรงด้วย แต่มันก็ใช้ cost ถึง 7 เลยเนาะแบบเดียวกันกับเจ้าฮินะเลยนะครับ สามารถใช้ได้ดีในบอสเปโรโลซิล่านะครับ เพราะว่ามันสามารถกวาดศัตรูได้หมดทุกตัวเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะ main หลักของ raid boss นี้นะครับ มันก็คืออลิสนะครับ โดยส่วนตัวผมมองว่าถ้าเกิดใครอยากได้ damage หนักๆ ก็ไปสุ่มอลิสนะครับ ตัวถ้าเกิดใครที่พลาดจากอลิสแล้วนะครับ หรือไม่มีตัวอลิสเลยเนี่ย สามารถใช้ตัวนี้ก็ได้นะ และนี่คือ 6 ตัวละคร limited นะครับ หลังจากที่ได้ฟัง skill แล้วก็ความสามารถของทุกตัวแล้วนะครับ ก็ลองไปชั่งใจดูกันนะ ว่าอยากได้ตัวไหนนะครับ แล้วก็เตรียมดองเพชรไว้ได้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะ และสำหรับใครที่อวยตัวไหนหรือชอบตัวไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะจ๊ะ แต่ถ้าใครถามผม พี่แล้วพี่อยากได้ตัวไหนล่ะ ผมบอกตรงๆเลยนะครับ อยากได้ทุกตัวละครับ เพื่อ L2D โดยเฉพาะเลยฮะสำหรับผมนะ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ ไปละ